สวัสดีครับอันนี้มา ประกอบไฟครับผม ไฟเส้นครับเนียนๆครับเนียนๆทำเองครับ เนียนๆสี warm ครับสี warm ลูกอันนี้สี warm ครับ จะใส่นี่ โลโก้โคม่านะ โลโก้โคม่าแต่ดอกไม่ใช่โคโคม่านะ <laughs> ชอบโลโก้มันสวยดี กันดอกเฉยๆครับ กันดอกคือกลัวโดนนู่นโดนนี่ดอกจะพังแต่นี่โลโก้โลมาโคม่านะ ใส่ดอก ใส่ไฟ เดี๋ยวขั้นตอน ต่อไปใส่ไฟใส่ตะแกรงใส่สวิตช์ แบตมาแล้ว อีกสี่เซลล์ครบ คืบหน้าครับอันนี้ เป็นเสียงกลาง แปดนิ้วโครงหล่อวอยสามนิ้ว แม่เหล็ก ใหญ่มาก แม่เหล็กใหญ่ ไม่รู้สับช่างเขาเรียกแม่เหล็กร้อยยี่สองร้อยผมไม่รู้เรื่องนะแต่ผมเรียกคือแม่เหล็กใหญ่อย่างเดียว โครงหล่อครับ วอยสามนิ้ว ซับสิบนิ้วครับ แม่เหล็กสองร้อยกว่าครับ ซับสิบนิ้ววอยคู่ครับกดไม่ลง เบิร์นดอกแล้ว ก็ เบิร์นดอกแล้วก็ยังแข็งอยู่ แม่เหล็กมันโต นี่ท่อเธอก็ เดี๋ยวเริ่มใส่กันเดี๋ยว คลิปแค่นี้ก่อนไม่รู้จะตัดต่อยังไงผมก็ทำยังไม่เป็น เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแค่นี้ก่อนครับ เล่นชาร์จแบตอยู่ ได้มาละครบแล้วครับ สิบสอง ระบบ แบตเตอรี่ ใช้ สามสิบหกโวลต์สามสิบหกโวลต์แต่ ยี่สิบแอมป์นะสามสิบหกโวลต์ยี่สิบแอมป์ ผมเล่นระบบไม่ไม่ผ่าน step up ผมเล่นแบบ ไฟมา pure ๆตรงๆ step up ไม่ต้องเพราะว่าโวลต์เราเหลืออยู่แล้วแบตเราเต็มเราไม่ต้องผ่าน step up ใช้แบต เนี้ย ลิโพครับ สิบสอง เอส นี่ครับ ขนาดแล้วอนุกรม เซลล์ตีสี่เซลล์นี่เท่ากับ ยี่สิบแอมป์ เดี๋ยว balance ยังไม่เสร็จ เหลืออีกสี่ เหลืออีกแปด balance ยังไม่เสร็จเลย เสร็จแล้วเดี๋ยว ติดไฟติดอะไรให้เรียบร้อยติดตะแกรง นะ หนึ่งในตำนานครับหนึ่งในตำนานเอกแบตเตอรี่ครับผม แค่นี้ก่อนครับเอ่อ Active Balance ก็ซื้อรอแบตอย่างเดียวทำอะไรไม่ได้เลย เดี๋ยวมีชุดนี้นะ จะมี ระบบ ชาร์จโทรศัพท์ด้วย แสงสว่าง ชาร์จโทรศัพท์ก็ได้ ครับผม เต็ม max ครับเต็ม max เดี๋ยวจะทำชาร์จแบตมือถือ ต่อวงจรมาอีก หน้าตาครับ อันนี้ใช้บอร์ดของ zkas สองหนึ่ง ครับ Power ครับ สวยงามครับ อันนี้ประกอบใกล้เสร็จแล้ว ใกล้แล้วครับ หลายวัน บอร์ดเป็น zkas สองหนึ่ง เดิมๆมันเจ็ดร้อยกว่าวัตต์ครับ อันนี้โมไปแล้วไอ้เพิ่ม capa ไปแล้วก็น่าจะวัตต์มาเต็ม เพราะว่าเราเพิ่ม capa คือไม่ให้ไฟมันตกเฉยๆไม่ได้เพิ่มวัตต์ คือเราไล่ไฟไม่ให้มันตก แค่นี้ก่อนครับ ให้ดูนะ ครับเดี๋ยว แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ เอกแบตเตอรี่ ฝากติดตามกับ กดให้ด้วยนะ เดี๋ยวมีอะไรดีๆ เดี๋ยวจะ ลงมาอีกคลิปหนึ่งครับ ถ้าเสร็จครับ อันนี้ยังไม่เสร็จครับ คลิปที่แล้วบอกว่าเสร็จเดี๋ยวเราจะบอก เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดู อันนี้ยังไม่เสร็จครับ รอของครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวต้องไป เดี๋ยวจะลงอีกทีครับ ครับ สวัสดีครับ